เอ็งแลดิเอ็งแลดินี่นี่อะไรนี่ นี่นี่นี่แลฟุตซิงดิ ไม่เอาน่ากลัว รู้มันใช้ความรุนแรง เออน่ากลัวตรงไหนอ่ะ น่ากลัว ไม่รู้กับดูแม่งกับที่ไม่กลัวเลยดีกว่า ดูกีตาร์ดีกว่าไร้สาระแบบนั้นอ่ะ อีกคนเดียว ครูครูทำเพื่อพวกเรา เรียนอะไรเรียนเหรอ เหรอ ตาย ไปดีกว่าเหนื่อยแล้ว หายใจแป๊บ
ว่าของว่าใช่
อ้าวมากเลยนะ
เขาเตือนดูดู
ใช่ อืมดู
ทำท่าแบบยิงปืนใช่ปัญญาอ่อนมันเด็ก
ถ้าข้างเนี่ยไปยิงมันได้เลยนะ
เขาถ้ามีปืน
อืม
ยิง
ไม่ได้เลย
ตายหมดเลย
เฮ้ยเสร็จแล้ว กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยเราพาปืนไปด้วย เฮ้ย นี่ไงปืนของเล่น อยากถ่ายแอป TikTok ว่ะ
ไม่ถ่ายนะอ่า
เราอยากถ่ายอ่ะ
อ่าไม่ต้องเลย
อยากถ่าย
ไม่ถ่าย
เราอยากถ่ายนี่
ไม่ถ่ายนะ
อย่าเลย โอ้มึงไม่ได้ถ่ายมึงไม่ได้เอา
มาไป
อย่าเลยมาละ
เอา เอาดิ
มา
มา
มาอย่าเลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเลยอย่าเลยใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวมาดิ
พอพอพอ มา
มา
มันกลัว อย่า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 
มันกลัวไม่กลัวหรอกมาดิ
มาดิ
มาดิ
อย่าทะเลาะกันไอ้ไอ้ยา
ใจพลังกัน พอเลยพอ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 หยุดทะเลาะกัน
ก็ถ่ายนิดเดียวก็ไม่ได้วะ เก็บไม้นี่ไปตีตรงนู้นดีกว่า
เอาอะไรเลยวะเออใช่น้ำเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยต่อต่อมานู่นแล้วถือไม้มาด้วยพวกเรานี้
ไปไหนหนีไปไหน
ตายุดตายุดไอ้ต้น หยุดหยุดเอ้ยเอ้ยมีสติหน่อยไม่ใช่ทำเหมือนคลิป YouTube ในโฟคิงนะ มันอันตรายรู้ไหมต้องมีสตินะเวลาทำอะไรอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะจะทำมั่งไม่ได้เหรอเราเห็นเขาเขาเท่ดีเราก็อยากเท่เหมือนเขาอ่ะ
มันไม่ได้เอ็งต้องเป็นของตัวตัวเองมันไอ้นั่นมันคือหนังเอ็งต้องอยู่กับชีวิตจริงเอ็งต้องมีสติเข้าใจไหม
เราเราอยากทำเหมือนเขาอ่ะเขามันเท่ดี
มันไม่ได้ มันคือหนังอันนี้คือชีวิตจริงเอ็งต้องแยกให้ถูก